สามโตก็ดีกว่ามีถืกแล้วว่า ได้ปลาสี่โตพี่น้อง นี่ ปลาขี้แลบตัวหนึ่ง ใหญ่เติบเลย เกือบโลพุ้น เอาไปขันมดส้มนำนะ ขันมดแดงนำ ก้อยปลาเฮานะ
มันก็เผ็ดแล้ว
กินอยู่แต่กินบ่ได้ เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย ของกินเขา ก้อยปลากับก้อยหอยนะ มา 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 ทักทายสบายดีพี่น้อง FC ในยามค่ำๆ พี่น้องเอ้ย พอดีมาแต่ปั่นข้าวนา พรานหนวดเพิ่นกะออกมานา ออกมาหากินนะ ช่วงนี้มีค่อยได้ไปหาอยู่หากินปานใดนะ ก็เลยอันกินกะจะอึดแด่ ออกมาเชื่อมองเอาปลานะ บ่อนข้าวล้มนี่ ข้าวงั่นนะ มันล้ม อันนี้นะใกล้กินหมดแล้วนี่ เดี๋ยวเราจะซื้ออ้อมมาในนี้นะ ซื้อ เพราะว่าปลา พวกปลาตะเพียนปลานี่นะ มันเฮามากินข้าวนี่ ข้าวล้ม มันเลาะกินข้าวล้มนี่นะ <coughs> ได้ซื้อปลาไว้ โอ้ นกกอกนะ มันเฮานอนป่าอ้อย เดี๋ยวเราสังเกตเบิ่งบ่อนมันสิลงนอนนะ นี่มันบินวนไปวนมาอยู่ เบิ่งว่ามันสิลงนอนอยู่จุดใด เด้ มันเริ่มลงแล้วพี่น้อง เจิดวงวังวงวังลง เดี๋ยวเราแนมจุดมันไว้นะ มื้อแลงเราจึงไปการ บินลงบินลง จุดเดียวเลย มันที่มันลงนะ อยู่กับห่างกันก็บ่ไกลนะ มื้อแลงเราไปการ มันลงหมดเลย เฮาเมือหาเชือกมองไว้บัดนี้ เห็นบ่มันนอนละ เดี๋ยวมื้อแลงไปการ พอดีซ่อมมองแล้วก็พอดีมืดนะ มองไม่ได้ซ่อม ลงชื่อก็
ก็น่าอย่างเทิงอยู่นั่นนี่
เออ ถึง
เทิงแล้วอยู่พี่รถแล้ว นี่เฮาโอ้ย คนไป
เออ
กลางแนวนี้เดี๋ยวมันแห้งสบาย
เฮ้ย
เร็ว
ว่าไป
นี่นะ
เอากลางมองก็พี่น้อง
เคยกลางมองเนี่ยนะ
เอานี่เลย ปลดไปแล้วแหละ มือเบื้องนึงก็กำไว้แล้วแหละ
กลางแนวนี้แห้งสบายเลย
เบิ่งแถวแคมนะ เข้านะมันกินจนหมดนะ ปลากิน นี่มันโดดกินถึงเฉยเลยบักชุมๆมันก็ จนเห็นหมดนะมันนี่โอ้ หมดเลยปลายก็เลยจุ่มน้ำเนี่ยมันกินหมดเลย
หูลัก
กลางปลาไว้มืออื่นเช้าไปเลยพี่น้องปลามันยังบ่ถือนะ
มัน
มาเฮา มาควัดหนู โอ้กำลังควัดเลย โอ้มาควัดหนูพี่น้อง นี่เฮาโกนนี่
เนาะ ข้างหนูฟุก
โอ้
ข้างหนูฟุก
เห็นแล้วบ่ควัดนั่น หนูพุกเลยนะเป็นทางเป็นทางนี่ จึ๊บ จึ๊บ
เพื่อนมันอยู่ใช่ไหม มั่งเงินเฮานี่เป็ดครับ
นี่หูมันบักใหญ่
ฮะ
กว้าง
หัว
นะ
เฮ้ยมีแล้วหนูฟ้า
พกเลย มาเฮาสมโพธินี่แหละ
ดีแล้วมันไหลเฮานี่แล้ว
มันเป็นหมดนี่นะ
บับบับไปหมดนี่นะเอาเขามากินนี่ โอ้ยโบ้ครับ
นี่นะโกนกะ เป็นทางมันเลยเลยโกนนี่นะ ทางมันเที่ยวนะฮะ นี่เก่งมากของข้าก็เลย
เขาอยู่ในกล้อง
ออกมานี่ นี่ก็ลงมานี่ก็กินข้าวอยู่นี่
อ๋อโถ่ดี ย่าแล้วลักเอานะ เขาโคตรอันนี้ไม่จัก
บ่โกนสั้น
พูด
เอาเด้อ
มันก็คนมันเหี่ยดิ
ไปไปไป เออมันยังน้ำอยู่ มันอยู่ในปากเข้านี่มันอ้อแล้วนี่นะ
นี่มาคนนี้
นี่
มันลักงานก็
นี่มันรัดอยู่แต่
โยบไปคักคนนั้นนี่ อีกหนามันโยบ
จึ๊บ มันอ้อแล้วแต่หันนะ อ้อแล้วรัดเด้อท่าเด้อแถวนั้นแถวทางมัน ควันละควันละ
เขาเลยไหม
เอาหูละเอาหูอีกละ
ตานะทาง
เอาหูอีกแล้ว หูนั่นก็ชอดทึ่งๆพุ่นนั่น อ๋อเตอนะเบิ่งควัดนี่ไม่เลยนะหื่นมันปอเตอ
อยู่ตัวเดียว นับไม่หูมันถึง เนาะหรือหันเนาะ
คุบป่าแล้ว
เอาอยู่
ไหลเลย ฮอดพี้เลย อ๋อ ฮอดพี้เลยหนูนะ ลัดโลดทางพุ้นนะ นี่มันไหลอยู่พี้เลย มันวุ่นอยู่ <laughs> หูมันแปนมาเลยแถวนี้นะ เนาะ หูนี่ก็เนาะ โอ้ อยู่หลายโต หนูไม่ได้น้อย หอย เก็บหอย มีเพลือก็เก็บเอาหอยนำเด้ พอได้ต้ม เก็บเอาผักกระเฉดนี่นะ กับก้อยหอย ผักกระเฉด เอา กลับมาเลยพี่น้องเอ้ย เอาผักกระเฉดมากินกับก้อยหอย ได้หอยมาหลายเติบนะ แล้วก็ปลาสี่ห้าโต ปลาถือมอง เอา มันถืออยู่บ่อนเลิก เอาเลยไม่ได้ถ่าย ก็เบิ่งทีมงานลงไปเอา ปลาเฮาก็ได้ปลาสี่โตเนาะ นี่ปลาขี้แลบตัวหนึ่งใหญ่เติบเลย เกือบโล แล้วก็หอย แต่หน่วยมันใหญ่ๆ นะหอยนะ สิต้มก้อยหอยนำ เมนูมันมีสองเมนูนะ เฮ็ดอะไรเท้า เดี๋ยวเฮอพันโตเพิ่นดังไฟก่อน นึ่งข้าว เดี๋ยวเฮาสิเฮ็ดโคปลากับหอย เดี๋ยวเฮอเพิ่นต้มนะ เฮ็ดโคปลาซอยนี่ ซอยปลา ซอยปลาเลย แมลงมานี่ ปลาล้างแล้วเลยเนาะ ซอยก่อน
ตับผมสู้เข้าๆ มันสู้วิ่งเบา เก้านี่นุ่มปะนะ ปู
มีดมันจะคมไปเลย
มีคมมีดมันขีดน้ำ
เรียบร้อยเลย ซอยแล้วเนาะ คั้นส้มบัด หลายเติบนะ ใส่เกลือ ใส่แป้งนัว คั้นส้ม ซื้อมะนาวหน่อยนึงแหละ เอาไปคั้นมดส้มนำนะ คั้นมดแดงนำ คนหนาวเนาะ
คนหนาว
ซอยกันเฮ็ดนะ ทางนี้เฮ็ดก้อยหอย
ได้
นี่เฮ็ดคนละเมนูมื้อนี้ ก้อยหอยเนาะ เดี๋ยวเราไปคั้นมดส้มอีกนะ มะนาวหน่วยเดียวบ่พอนะ หามดส้มก่อน มดแดง น่าจะพอแล้วส่ำนี้ <coughs> ไปนะ คั้นส้มแล้วเรียบร้อยนี่ ไป บัดนี้ไปปรุงบัดนี้เนาะ ก้อยปลายามค่ำคืนพี่น้องเอ้ย ได้โอกาสออกมาหากินก้อยปลา เพราะว่าไม่ได้กินตะหึงนะ เยอะขนาดกินก้อยปลานะ ได้กินสมใจมื้อนี้ <coughs> น้ำกะทิมันไปโคไว้ หอยก็ส่ำว่าสดๆ เลยเนาะ พอตะโละน้ำฮ้อนไปสิ
โละ เอา มันจะอ่อน
คันต้มหึงบ่เป็นตากินเด้อพี่น้อง เฮาต้มเพราะมันเกล็ดมันเยอะอาแน่หน่อยนึง แซ่บ มันจะอ่อน มันจะนิ่ม
หวาน
ๆ ต้มเปื้อมันขวาอ่อน โอ้ย เหนียว หอยเชอรี่นี่ ล้างแล้วบ่แหละนี่นะ เฮายังได้ล้างเท่าตัวนั้นแหละ กับหอมผักโบนละ นี่แม่บ้านจัดการแล้วมันแหละ
ไปมันคือเขาเฮ็ดกินเลย ต้องมีคอย โอ้ ต้องขี้ต้ม
ถึงขี้เลยบ่
ได้บ่ ไปมันรีบลงมา
ฟดแล้ว ฟดแล้ว เสร็จ
ตำหุ่งเขา สุกเลยตัวนี้
ยังอะไร ฝาหม้อนี่แก ยังทันฟด ทาเครื่องหอมมันนี่ ต้มโหนี่ ต้มโหป่า แม่นโหมันโหป่าไม่มีชมเชื่อเลยนี่เนาะ
ลืมเลย ต้มพอดีโคตรหรือว่า
ยัง ปล่อยปลาเขานะ เรียบร้อยแล้วพี่น้องก้อยปลากะ นี่ก้อยหอยก้อยหอยอย่างท่าข้าวโคนะ ข้าวโคกับแต่เอาผักหอมมาช่วยสักหน่อย ลูกจากบาท โอ้ไม่ได้เห็ดแก้วซ้ำนะ
นี่ก็เผ็ดแล้ว
มานำผ่านต่อกับบ่ว่าเพิ่น เขาอยู่นำกันในชื่อว่าได้เลิงนะ บ่กินเผ็ด นะเฮาน่ะมันกินไปแล้วได้มีกินเผ็ดแต่ เคยกินนะ
กินอยู่แต่กินบ่ได้
กัดอ่ะ แซ่บขนาด มันกินแตะหึงนะคักเลย
สุกนะโอ้ย
กัดอ่ะ เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยของกินเขา ก้อยปลากับก้อยหอยนะ มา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  ข้าวแรงกัน อาจจะดึกได้สักหน่อยกินข้าวแรงมื้อนี้ มาเท้ามา มามาเท้ามา มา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 คำใหญ่ๆ
เออพักอันนี้เละอันเขาแกงเขียดนะ พักยังก็
ก็หอนแห้ง
เอาไง กันนะ
ตัวนี้
หอนแห้ง
พักลูกไปเลยสดน้ำมันร้อน
จับมันพริก ครับ
เรื่องมันถูก มันเต็งกระหลายเหรอ
สุดเลยหอย
สดเลยละ
แม่นก้อยหอยกะทิหอย
กินตัวเล็ก
ใบมะกรูด มาหลาย
ใบมะโถกอะ กับใบงาม
เฮามึงดูหลูโดดครับ น้ำเข้ม น้ำหอย ก้อยหอยก็เอาน้ำกะทิ ปลานี่เลยเฮ็ดน้ำมัน อย่างว่าโน่คัก
ไม่ได้เขาคักนะ
กำลังแซ่บ นั่นเอาบ่ได้แซ่บนะ อิ่มบัดนี้ บ่หมดซ้ำ สามคนกิน เดี๋ยวโคไว้นี่ก็เอาไว้กินมื้ออื่น เตอสีแดงปัดเลยนี่ <laughs> กินข้าวอิ่มแล้วก็หาบ่อนนอนนะพี่น้องเอ้ย พักผ่อนบัดนี้ กินข้าวอิ่มแล้วก็พักผ่อนบัดนี้ พบกันในมื้ออื่นเช้า เพราะเฮาสิไปยามมองอีกมื้ออื่นเช้านะ ได้ไม่ได้เดี๋ยวติดตามเบิ่งในมื้ออื่นเช้าอีกพี่น้องเอ้ย ยามมองแล้วก็มื้อไปปั่นข้าวคือเก่าเนาะ สบายดียามเช้าพี่น้อง ลุกมาผิงไฟ อากาศเย็นนะ แต่ว่าตื่นใกล้ขันเลยก็นอนไม่หลับ แล้วก็ลุกมาดังไฟผิง ยามแจ้ง นี่ก็เกือบแจ้งแล้วล่ะ ตี 4 ครึ่ง เกือบตี 5 แล้วล่ะ แจ้งแล้วพี่น้อง ไปกู้มองกันนะ พรานต่อเพิ่นลงไปกู้นะ ป้า แต่น้ำค้างลงไปลึกเลย เป๊ะเลย เย็นหนาวนะ อากาศช่วงนี้ ถืกแต่ตัวเดียวนะบ้า แนวบ่ดุแล้วนะ เขาขอหกเพิ่นล้มจนหมด คันถ้ามันไปล้มแช่น้ำนะ ได้หลายเติบแล้วเขาเนี่ย เต็มคักเลย อีกทิศสองทิศ ประมาณทิศ เกือบ 2 ทิศ ไม่ได้เกี่ยวแล้ว ติดตัวหนึ่ง มันต้องมีหลายกว่าตัวหนึ่ง ได้ตัวสองบ่ สี่บ่ ได้สี่บ่
สามตัว
สามตัว สามตัวก็ดีกว่ามีถืกแล้วว่า
โอ้ สี่ตัวเฮ้ย ผมมันหมดถืกเลยนี่
ถืกอยู่เงา
หาตู้ แม่นบ่ โอ้ย
สี่โต พอลาบแล้วหั่น นอนอยู่หน้าก็คักไปอีแบบนึงเนาะ คักมันเงียบ วิดไกลจากเสียงรถเสียงอันนั้นนะ ไป ได้ปลาสี่โต เดี๋ยวไปปลดปลาแล้วก็กลับมื้อนะ ปลากะถืกสี่โตเขาเรา
เบิ่งเลย
บ่ เฮาเชื่อมันถืกจุดมัน ปลากระปูเด้ ฉันสิปลดกระปู ปลดมัสลี ก็เลยดูปูดูอันนั้นน่ะ น้ำในสะดกอยู่หน้าเลยเนาะ โดดน้ำมันไปหดมัสลีอยู่สวน ปลาก็ได้แต่สี่โตเขาแล้วเนาะ ปลาเมื่อคืนนี้เลย อ่ะ กลับก่อนบัดนี้ มาเทินเลยแหละพี่น้องเอ้ย โอ้ หากะตื่น นอนคักขนาดของปิดหมดเฮือนก็มืดตื้อๆ เลย อ่ะ นี่ก็ถ้าทีมงานมาแล้วก็สิได้ไปหาปั่นข้าวอีกคือเก่านะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สิได้จบไว้ส่ำนี้ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปพุ้นละ บ๊ายบายพี่น้อง